กาฟิล กาฟิลร้อนไหม
ร้อนฮะ
กาฟิล กาฟิลอื้อใส่กางเกงพี่เอลินหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ ฟิวก็ไม่แน่ใจฟิวบอกค่ะ
<laughs>
ตัวพอดีเลย ฟิวหันใกล้กล้องหน่อยเร็วหันใกล้กล้อง
ระวังระวังอึนะลูก
หนูก็กลัวมันน้องอื้อเหมือนกัน มาเนี่ย
ทำไมนั่งท่านี้เลยเนี่ย
หันหัน
<laughs> กาฟิลเป็นเด็กดีเหรอ
เอ้ยอื้อแล้ว
กาฟิลเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
โอเค
โอ้ยชูโอ
กาฟิลอ้วนเลยเหรอ
อ้วนตา
เมื่อเช้ากาฟิลกินอะไร
กินปลาซิวค่ะ
กินปลาซิว อ๋อ หนูเอากาฟิลให้มัน เอาปลาซิวให้มันกินเหรอ โอ้ อย่างนี้คงจะเนื้อแน่นน่าดู
กาฟิลยินดีที่จะมีผู้ติดตามนะคะ
โอเค
น้องบอกว่ากดไลค์กันเยอะๆเลยนะคะ
เออ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปค่ะ
ไปแล้วกาฟิลไปแล้ว ฮึบ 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 อึ๊เฮ้ย
เหนื่อย